วันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณไว้ ไปตัดผมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมคุณยาวแล้วนะครับ
ไม่ได้ต้องไปตรวจงานก่อนคนที่ เอาการเอางาน
โอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาตัดให้ตอนกลางคืนตอนเธอหลับแล้วกันเนาะ
ไปตรวจงานก่อน
อ้าวสรุปไม่ไปตัด
ยัง ต้องดูก่อนถ้างานเสร็จก็ไปตัด ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ไป
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยจ้ะ ต้องแต่งในรถนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนแถวนี้บ่น ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยจ้า แต่ต้องลงไปส่งของ ไปส่งเสื้อLON STUDIOนะคะ สรุปได้ว่าไว้จะไปตัดผมนะจ๊ะ เย้ ข้าวยังไม่ได้กินเลย ตัดเสร็จแล้วโล่งหัวไหม
อืม ก็นิดหน่อย
นี่นะคะทุกคน ไม่จะได้กินข้าว เราก็กินเป็นอาหารคลีน ฉันอยากกิน ส้มตำ หิวมาก ก็เลยซื้อแอนตี้แอนมากินนะคะ ถึงแล้วที่ทำงาน ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราถ่ายทำดึก เราทำหลายอย่างมาก ทำอะไรอยู่ครับ คุณชาลอน คุณชาลอน สงสัยเขาเปิดเสียงดังมาก
คิดผิดแล้ว
นะอะไร
คุณทำอะไรอยู่ครับ
ตัดล้นสกรู
อันนี้ก็ฝ่าย CG นะคะ เขาไปไหนคะ
กินข้าวครับ
อ๋อ เขากำลังทำ CG ให้กับคลิป High School อันนี้ก็ Creative
ใช่ครับครีเอทีฟไม่ชินเลยกับทรงผมพี่ไว้เนี่ย นึกว่าเป็นแบบเด็กใหม่อ่ะ อ้าวนักเรียนมาใหม่อย่างนั้นเหรอ
ทำอะไรครับ
เอาจริงเหรอ
ดูการ์ตูน
ผมจะตัดทรงผมกระปะ
รู้จักเปล่าแกนทิเชอร์โอนิซึกะ
ไม่รู้จัก
เออแย่ว่ะคุณไม่รู้จักการ์ตูนแนวนี้
ไม่ดูฝั่งนี้สิ เออ ตัดร้านอาหารใช่ไหม เอ้า
ตัวนี้ที่มันต่อยป่ะ GTO ป่ะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
เอ้ย เคยดู
อะไร
GTO อ่ะ
เออเนี่ย GTO เนี่ย
เคยดูอยู่ GTA อ่ะ
ฮะ
ขึ้นมาชั้น2นะคะ มุมนี้ก็เป็นคอมไว้สำหรับไว้เช็คคลิปทีมงานนะคะ แล้วก็เป็นมุมพักผ่อนถ่ายช็อกกาดู แล้วก็มีบอร์ดเกมไว้เล่นนะคะ งานแรกของเราในวันนี้ เช็คเพลงคลิปช็อกกาดู อันนี้เอาหมวกกันน็อกมาด้วยเหรอ
ใช่ จะให้ช่างตัดให้อ่ะ
ก็เขาไม่รู้ว่าเอาผู้ชายลงไหนทำไมไม่ดูของตัวเอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ
ช็อกกาดู ไปไหน
นั่งเนี่ยแหละ
แต่บอกว่า
ให้เขาก่อนละกัน เราต้องสแกน human สแกนกดตัวอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าสัญญาณแบบนี้มันก็กำลังจะกลับล่างใช่ไหมเข้างานได้เลย
เช็คเพลงยังไงวะดู
เราต้องสแกน human
ตามองอะไรวะ
สแกนกดตัวอะไรเนี่ย
เช็คเพลงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเขียนสคริปต์Minecraft School ต่อ เพราะว่าจะมีถ่ายวันพรุ่งนี้นะคะ เฮ้ย ถ่ายวันนี้ เดี๋ยวต้อง วันนี้ก็มีแฟนที่จะถ่ายช็อกกาดู เสร็จแล้วก็ไปถ่ายสคูลที่บ้าน แต่บ้านอันนี้เป็น Surface เอาไว้แบบพกพาเขียนคอนเทนต์ เขียนสคริปต์ ทำปกคลิป เล่นเฟซ YouTube ได้หมดเลย นี่นะคะ มันสามารถดึงออกมาได้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ iPad พอจะใช้คีย์บอร์ดก็ต่อกัน ต่อแบบนี้ ทำอะไรอ่ะ
เธอทำอะไร ถ่ายอะไร
อย่า เฮ้ย กินแอนตี้แอนได้นะเนี่ย
ป้อนดิ <laughs> ไม่ป้อนไม่กินนะเว้ย
อ่ะ
อันนี้ <coughs> โคตรเค็มเลยที่จะไม่ผิดงาไอ้เกลืองาอะไรอย่างฮะ
คุณมาทำอะไรครับ
ขนม
<laughs> เช็คคลิปร้านอาหารสุดป่วน
กินไหม กินไหมพี่
สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ หลับไป3ตื่น ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะ คิดร้านอาหารเพิ่มไป2ตอนนะคะ ทำได้ไง ไม่ได้คิดดิคิดไว้แล้ว แต่ว่าเรียบเรียงบทให้มันแบบ เล่นง่ายนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายช็อกกะดูกันแล้ว เราต้องใช้คอมนี้เพราะอะไรเหรอ
เอาไว้ใช้ในการอัดครับ
อ๋อ
โปรแกรม
น่วมไหม
ฮะ
น่วมไหม
อะไรเขาถามอะไร
มีคนเล่นมุกมีคนเล่นมุกหนึ่ง
อากาศร้อนๆแบบนี้
อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ
ต้องเฉาก๊วย
ต้องเฉาก๊วยชาชักลาว
อันนี้เขาเรียกว่าไฟอะไรอะ
RGB นะครับผม
อ๋อ
เขาเรียกว่า เป็น LED ที่เป็น RGB
อ๋อ เราจะจัดเป็นสองฝั่ง ไม่รู้วันนี้ธีมสีอะไรนะคะ อันนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้
อันนี้ แน่
หลายสีเลย
เปิดไฟนะครับ
อืม ฮ่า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  นั่นมัน
คุณแม่
Star Wars นายถือดาบ Star Wars ด้วยเหรอ
Yes ใช่
กล้องหลักก็จะเป็นกล้องที่
โหลดไปแล้ว
แต่มันไม่น่าเปิดได้นะเพราะตอนนี้มีแผ่นอยู่
อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ
ฮัลโหลหน่อยครับหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล 1 2 3
จะกินไม้อยู่แล้ว
ไร้กา
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เสียงไม่เข้า
แต่ว่าเกมมันไม่มีเสียง
กดกลับเข้าไปหลัง
กดที
เป็นอะไรเนี่ยโอ้
เนื้อ
3 2 1 สวัสดีครับพบกับรายการชอกาดู
สวัสดีค่ะ ช็อกกาดู
และรายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่ทีมงานจะหยิบเกมมาให้พวกเราเล่น
ใช่ และเกมในวันนี้เป็นเกมอะไรคะทีมงาน
ใช่ ครับไปเธอรีบกลับ เราไปนู่นต่อเอ้ยโรงเรียนต่อ
โอเค
จะดูต่อยเหรอ
โอ้ ย
ตอนนี้เวลา สามทุ่ม50 แล้วนะคะ เราต้องไปถ่าย High School เอ้ย Minecraft School ต่อ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันนะครับ
รีบไปถ่ายก่อนนะเข้าไว้
ขอบคุณมากฮะ ผมไปตั้งต่อยพี่
ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
เจอกันครับ เงินไหมคุณไหม
หิวข้าว ยิ่งทำหาสคูลไมครับอาหารด้วย หิวไปอีก โอเค กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่ม 13 นาทีก็มีถ่าย Minecraft School ต่อนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเกี่ยวกับเชฟ ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายกันเลย ที่เห็นทั้งวันนี้ก็คือแบบดูยุ่งมากเลยใช่ไหม จริงๆมันก็เป็นบางวันแหละ แต่เป็นวันนี้เป็นวันเดียวที่แบบยุ่งสุดๆเลย เพราะว่า เวลาเทศกาลสงกรานต์มันใกล้จะถึงก็เลยต้องทำงานแบบดองคลิปไว้ ลงในช่วงสงกรานต์อะก็เลยดูยุ่งยุ่งนะคะ จริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกวันนะ แต่ว่าถ่ายให้ดู อันนี้เป็นวันที่แบบยุ่งที่สุดแล้ว แทบไม่ได้กินข้าวเลย เอาจริงนะ ไม่ได้น้ำหนักขึ้นหรือว่าอ้วน เพราะว่ากินเยอะนะ กินข้าวไม่ตรงเวลา ระบบเผาผลาญมันผิดเพี้ยน เวลากินอะไรไปนิดนึงมันก็น้ำหนักขึ้นแล้ว มันผิดเพี้ยนไป เนี่ยแหละข้อเสีย ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับแล้วกันนะคะ คือปกติต้องไปออกกำลังกายด้วย แต่ว่าไม่ทันไม่ไหวจริง ก็เดี๋ยว รอเพื่อนๆเข้ามาใน Discord แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิป High School คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่ามัน ไม่ได้มีเวลาว่างด้วยนั่นแหละมันต้องถ่ายด้วยแล้วก็ทำงานด้วยถ่ายเบื้องหลัง นิดนึงก็แล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นห้องทำงาน เราต้องแยกห้องกับไว้นะคะเพราะว่าเวลาแคสเกมเสียงจะได้ไม่ตีกันแยกเป็นห้องๆไปแอบลกนิดนึง <laughs> ไม่ลกไม่นิดนึงอะอันนี้ก็เป็นสคริปต์ของคุณครูนะคะ <laughs> เป็นสคริปต์ที่เขียนเอาไว้ที่คุณครูจะต้องเป็นคนพูดเป็นจอทางด้านซ้ายอีกหน้าจอก็เป็น Minecraft นี่เมื่อวานได้ทำการสร้างแมปไว้นะคะเป็น Master Chef รอติดตามได้เลยนะคะ